สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลล์น้ำฟ้านะคะ ที่เต็นท์ บี เอ็ม Auto Car นะคะ วันนี้นะคะน้ำฟ้าจะพามาแนะนำให้รู้จักกับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ Double Cab ตัว E ปี สองพันสิบสอง นะคะ สีม่วงดำสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้มี Kevlar นะคะที่ฝากระโปรงหน้านะคะ แล้วก็ที่บานประตูทั้ง สี่ บานนะคะ สวยๆเลย มาพร้อมกับล้อ ที อี สามเจ็ด นะคะ ขอบ สิบแปด หยอดแดงนะคะ แล้วก็เป็นยางใหม่ให้ด้วยนะคะ เป็นยางซูแมทสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เห็นตัวชัดๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตัว Vigo Champ นะคะ แล้วก็ตัว E นะคะ มาพร้อมกับค้ำหลบซิ่งๆ แบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านในเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำฟ้าพาไปดูค่ะเบาะบายคู่หน้าสีแดงแบบนี้นะคะ โอบรัดนะคะทำให้การขับขี่ของท่านนะคะ สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับตัวหัวเกียร์ค่ะ แล้วก็ดิฟฟี่ ห้า ตัวนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะ เราติดตั้งจอ แอล อี ดี Android ให้ท่านไว้แล้วนะคะ เจ็ด นิ้วนะคะทำให้การขับขี่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังผู้โดยสารเลยค่ะ ด้านหลังผู้โดยสารนะคะ ก็จะมีค้ำตัวนี้นะคะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางนะคะทำให้ผู้โดยสารเนี่ยนั่งอย่างสะดวกสบายไม่อึดอัดค่ะ เรามาต่อกันที่เครื่องยนต์กันสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวน้ำฟ้าพาไปดูเครื่องยนต์ด้านในค่ะ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องยนต์ ทู เค ดี นะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เป็นตัว วี เอ็น Turbo นะคะ แล้วก็ Intercooler ด้วยนะคะ การสมรรถนะดีเยี่ยมค่ะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ ทั้งหมดนะคะที่น้ำฟ้าแนะนำมา คุณลูกค้าอยากทราบหรือยังคะว่าราคารถคันนี้เท่าไหร่ ถ้าคุณลูกค้าฟังแล้วจะต้องอย่างแน่นอนค่ะ อันนี้ไม่ได้เผ็ดนะคะ จริงๆอ่ารถคันนี้นะคะ ราคาไม่ถึง สี่แสน บาทค่ะ ราคาสนนอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน บาท สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจในเจ้าตัวรถคันนี้ หรือว่าสนใจในส่วนอื่นก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า หก แปด เจ็ด สาม นะคะ น้ำฟ้ายินดีให้บริการทุกท่านด้วยความเต็มใจค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ